สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับอยู่ผมต้นนักซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมที่มีชื่อเกมว่า Hero Arena นะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบว่า MOBA นะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ก็ถือว่าน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ณตอนนี้ก็มาลงใน store ไทยแล้ว ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่เมื่อไหร่วันไหนนะครับ อันนี้เพิ่งไปเจอมาก็เลยเอามาแนะนำกันสักหน่อยนะเผื่อใครยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ นอกจาก ROV เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเหมือนกันนะฮะ ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ก็แนว MOBA ทั่วๆไปแหละนะฮะ ดูซิว่ามันจะน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนเปรียบเทียบกับ ROV เนอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้จะเข้าไปเล่นแบบตั้งแต่เริ่มต้นในส่วนของการสอนเลยนะครับ เพราะว่าผมก็จะเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ทุกๆเกมนะครับ เล่นไปพร้อมกัน เริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะฮะ แล้วก็รู้อะไรไม่รู้อะไรก็พร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ตามสไตล์ของช่องนี้นะครับ เพราะงั้นอย่าดราม่านะ
Recommended setup for control.
<laughs> โอเค ไปจัดไป
Legendary in Heroes Arena.
เดินสิครับ ทำไมไม่เดิน โอเค ออกของครับ
Slide
ก็เป็นภาษาไทยที่แบบว่าก็น่าเล่นดีนะครับ ก็เล่นง่ายแหละผมว่า
Tap the sword icon to use basic attack.
ฟันคีปไป โอเค เรียบร้อย นี่คือการ สอนขั้นพื้นฐานนะครับ นี่ up skill ปกติ
Forward and
เรียบร้อยจบ
tap the plus symbol.
skill ที่2ครับใช้ไป นี่หมุนหมุน โอเค เรียบร้อย ต่อไปเป็น
Tap the plus
skill ที่ 3 น
and deal huge damage to enemy heroes.
ี่ โอเค
Your hero is
เอาล่ะ อันนี้คือโอเคครับ เพิ่มเลือดนั่นเอง
destroy the enemy.
ต่อไปเราต้องมาทำลายฐานตรงนี้ อันนี้ก็ใครที่เล่นเกม MOBA อยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจดีนะฮะ ก็จัดไป พังทลายมันไป เย้ เรียบร้อย ตูม รอสักครู่ โอเค victory แล้ว
Leader.
งานนี้
Now
ยังไงครับ กดเข้าไป battle เลยฮะ เริ่มแรกก็ต้องไปจับคู่ก่อน เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มเกม คือคุณจะไม่ให้ผมเลือกฮีโร่เลยเหรอ โอเค มีฮีโร่ตัวเดียว
Press the icon.
เอาละครับ อันนี้ก็น่าจะเล่นกับคอมนะครับ ไม่ได้เล่นกับคนจริงๆนะฮะ คนจริงๆนี่หว่า มาจับคู่อย่างนี้เลย เอาละครับ จัดการ คาดว่า เดี๋ยวคนจริงๆเหรอ ไม่น่าใช่แล้ว ทำไมมัน ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์รอดูรอดูรอโหลดก่อนแต่ถ้าโหลดนานๆอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเล่นคนกับคนจริงๆนะ เปิดปุ๊บมาก็ให้ใส่ยับอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มาครับ
Battlefield, minions march on three lanes, commonly referred to
อัพ skill แรกมันให้อัพ
mid, and bottom. The game is won by the team which destroys the choose a
ตามนั้น ไอ้นี่แม่งเข้าเลนกลางซะงั้น ไม่เป็นไรเราอยู่เลนล่างก็ได้
Kill minions, monsters, and
ภาพเกมก็ถือว่าสวยดีนะครับ
Guardian turrets to get
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเกมก็เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ
Your teammates are ready.
เอ้าทำไมผมไม่เอา
Signal to attack.
โธ่ ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันกับ ROV สักเท่าไหร่นะ โอ้นี่บู๊เลยเหรอนี่ เจ๊ทำไมมาบู๊ไวจัง
Destroy an enemy
อันนี้ไม่ได้เล่นกับคนจริงแน่นอนครับ เพราะมันโง่เกิน เล่นกับคอมอยู่ เย่ ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับเพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้เล่นแบบกับ คนจริงๆหรอกนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับสำหรับเกม MOBA แบบนี้ ก็อาจจะมาแนะนำแบบคร่าวๆมาให้เห็นในส่วนของตัวเกมภาพเกมว่ามันเป็นยังไงนะครับนอกจาก ROV แล้วก็ยังมีเกมนี้ที่น่าเล่นแล้วก็ยังมีเกม MOBA เกมอื่นๆที่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าในส่วนของ อะไรนะในส่วนของ ROV คนค่อนข้างจะฮิตเยอะนะครับ
Your turret is under
นี่ เดี๋ยวเราจะจัดการป้อมให้ป้อมพังไปเลย นี่แน่ ไม่สนครับผมยืนชนให้นี่เรียบร้อย พังหมดแล้วออกของหน่อย นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย นี่ ก็จะมีเกมทั้งเกมเก่าและเกมใหม่ปะปนกันไปนะครับต้องขอบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ เฮ้ยทำไมผมยังไม่ได้คิวเลยวะไอ้นั่นคิวอยู่ตัวเดียวเลย อัพให้มันครบๆไปเลยครับ skill นี่เรียบร้อยไปช่วยเลนกลางกันดีกว่าครับนี่ รู้สึกว่าเลนกลางรู้สึกจะเยอะนะ วิ่งไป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 เฮ้ยเลนกลางว่าไงเพื่อน มาเดี๋ยวเราช่วยนายเองนี่นะ ยืนให้ตีอย่างนี้โคตรง่ายเลยเพราะว่ามัน อย่างที่บอกครับมันเป็นคอม <laughs> มันเล่นง่ายครับเพราะสู้กับคอมอยู่ คนจริงๆก็ค่อนข้างที่จะยากกว่านี้แหละ อัพ skill 2แล้วกัน มาเลยตีเลยเพื่อน มี creep คอยดูแลอยู่ นี่แน่เรียบร้อยมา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 นี่มานี่ นี่แน่ป้องกันตัวเองไว้ก่อน นี่ ulti ไป โถ เอา มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ นี่แน่เรียบร้อยเย่แต่ผมก็ไม่ได้คิวอีกเช่นเคยครับ แม่งลาดว่ะ คอมมันลาดอะคอมมันลาด เฮ้ย ตีป้อมตี ตีเข้าไป ออกมามามาออกมาออกมานี่มา ออกมานี่มานี่เนี่ย แม่งยืนให้ตี
Wounded. Tank your ability heal.
อัพเลือดหน่อยอ่ะ
Restore health and mana.
อุ้ยโดน skill อะไรอ่ะ เรียบร้อย วิ่งเข้ามาตายครับคิดดู ขอย้ำอีกรอบนะครับผมไม่ได้เก่งอะไรนะฮะอันนี้เล่นกับคอมนะครับผม <laughs> คอมมันโง่ครับ ออกของอะไรไม่รู้ดาบรับจ้างก็มี มา นี่มา นี่นะนี่นะนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่ทัน เพื่อน เธอทำอะไรอ่ะนี่ ขอเอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย
Be careful.
เอ้ยโดนป้อมยิงว่ะ
Huge damage to heroes.
ดีนะเป็นตัวแทง เอื้อ ยังไงยังไงออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่นี่แน่นี่แน่นี่ อยู่ห้าแล้ว
Nice work. All enemy turrets on this lane have been destroyed.
ไงล่ะ เอาไงเพื่อนเอาไงเพื่อน
It's time now. Destroy the enemy generator.
นี่แน่ skill นี้ไปกิน
Victory
นี่
you.
แม่งบ้าไปแล้ว ก็น่าเล่นดีนะฮะเกมนี้ มาช่วยแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราจะจัดการป้อมตรงนี้ ไอ้นะ ไม่ได้เล่นกับคอมจริงเอ้ยไม่ได้เล่นกับคนจริงแน่นอนครับเพราะว่าผมว่ามันจะนานเกิน กว่าจะไปเจอจับคงจับคู่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวมานี่มานี่ เรียบร้อย ว่าไงสาวน้อย
Very.
นี่แน่ จัดไปนี่เรียบร้อยโอ้ยโดนยิงโดนยิงป้อมยิงจะตายอยู่แล้วเพื่อน กลับเมืองครับ อันนี้คือมาแนะนำให้เราวาร์ปกลับเมืองไปเลย เดี๋ยวเราค่อยกลับมา เพิ่มเลือดก่อน
Has destroyed a turret.
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่เราจะเอาไว้เล่น นอกจาก ROV แล้ว แล้วก็เกมอื่นๆแล้วยังมีเกมนี้ด้วย เกมแนว MOBA ค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวนี้ แนวในมือถือนะ อะไรทำอะไรเพื่อนหืม ยังไงฮะยังไงฮะนี่หมุนติ้วๆใส่เลยฮะ ว่าไงฮะโอ้โห นี่แม่งจะละตลอดไอเนี่ย บุกป้อมมาที ไปเลย เอาให้มันจบๆไป เอาจะตายแล้วโอ้โหกาจะลาดคอมซะหน่อย <laughs> นี่ skill นี้ไปแดก skill นี้ skill นี้ไปแดก โอ้จะตายแล้วผมจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนี่โดนป้อมยิง เยี่ยม แต่ว่าป้อม ของฝ่ายตรงข้ามก็ใกล้จะพังแล้วฮะ <laughs> เล่นแบบขำๆครับ
Your turret is under attack.
ป้อมมันก็จะพังแล้ว ไม่น่า ตายเลยตัวผมเมื่อกี้ ไปเพื่อน นี่วิ่งไปเลย วิ่งไปวิ่งไปสู่ตรงกลาง เป็นไงบ้างครับข้างบน แม่งยังไม่แตกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยแล้ว รอแป๊บหนึ่ง วางเลย นี่ตี นี่นะ นี่นะ ทำไมป้อมมันแข็งแกร่งจังวะ อันนี้ป้อมรู้สึกว่าจะแตกยากกว่า ROV เยอะเลย เรียบร้อย ฮ่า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 เสร็จแล้ว นี่แหละครับนี่คือเกม Hero Arena นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะมาเล่นกันมาเล่นกัน สนับสนุนเกมภาษาไทยอีกหนึ่งเกมครับเดี๋ยวเกมเขาเจ๊งฮะ โหลดมาเล่นกันหน่อย เย้ ต่อไปคืออะไร มีของรางวัล เราได้มาแล้วก็ เปิด คูณ2ได้เงินด้วยเปิดอีก เปิด นั่นแหละ แต่เพื่อดำเนินการต่อไปนี่ คาถาครับมีคาถาด้วยครับอันนี้ระบบคาถานะฮะคล้ายๆกับระบบรูนของ ROV เลย อัปเกรดเฮ้ยแต่อันนี้อัปเกรดได้ อะไรครับอันนี้ quest โอเค ก็เสร็จสิ้นไปแล้วรับรางวัล quest ครับแล้วก็ level up แล้ว up level 2จ้า นี่ได้เพชรฟรีมาด้วย เย้ มีให้ไปสวดมนต์ด้วยเมื่อกี้ เอาละครับออนไลน์วันแรกครับอ้างสิทธิ์ไปโอเค ได้ของรางวัลเรียบร้อยอันนี้ก็ประกาศขายฮีโร่ครับผม มีเงินก็ซื้อนะ รับของก่อนนี่ รับอีกนี่เรียบร้อย มาดูที่คาถาอีก เมื่อกี้นี้นี่ไง โอ้ คำสาบาน อันนี้ได้ใช้ โอเคเรียบร้อยแต่อันนี้เรายังไม่มีครับ เดี๋ยวมีค่อยใส่นะความสามารถของเรานี่ แค่นี้ ต่อไปก็มันน่าจะปลดล็อกทีหลังแหละเนาะ ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ มี quest ได้อีกเหรออ้าวได้ของอีกแล้ว เย่ กดรับให้หมด อาละนะครับก็เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ยังไงเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะเล่นก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับก็พิมพ์ชื่อเกมเลยนะฮะ Hero Arena นะครับก็สามารถที่จะโหลดได้ในทั้ง iOS แล้วก็ Android ใน store ไทยของเราเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าน APK ใดทั้งสิ้นนะครับผม ยังไงก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับที่เล่นไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดคือเล่นกับคอมนะฮะต้องขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคไว้ถ้า มีโอกาสได้มาเล่นอีกเดี๋ยวจะไปเล่นกับคนจริงๆบ้างนะครับผมคงโดนคิวกระจายเลยนะฮะ <laughs> เพราะผมเล่นไม่ได้เก่งอะไรนะครับไปแล้วนะฮะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกค่อยว่ากันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนครับผม